กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้คุณน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนเมษายน 2565 นะครับ วันนี้ก็จะ ในนามของหน่วยให้ความรู้สังคมนะครับ เราก็ต้องค้นฟ้าหาใจความที่ดลใจ มาให้อาวุโสฟังนะครับ เจอข้อความนี้ ปกติก็จะขอพระอาจารย์ว่าวันนี้จะพูดอะไรก็กด YouTube Google ดูว่าวันนี้พระอาจารย์จะให้อะไร พระอาจารย์ก็อาศัยสื่อ ในสมัยนี้นะครับ วันนี้ก็มี พลังที่ยิ่งใหญ่ในยุคนี้นะครับพลังที่ยิ่งใหญ่ในยุคนี้ คืออะไร คือตรงนี้เขามีบอกว่า บางทีนักพจน์ผู้ทรงศีล มีตบะ มีอำนาจและมีวาจาสิทธิ์ แต่เมื่อถูกพิษแห่งความรักแทรกซึมเข้าสู่หัวใจ โดยสตรีเป็นผู้หยิบยื่นให้ ศีลก็พลันเศร้าหมอง ตบะและ อำนาจก็พลันเสื่อม วาจาศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นกับกอก เพราะอะไรครับ เพราะว่าวิบากกรรมเนี่ยเป็นเหตุทำให้เป็นแบบนี้ วิบากกรรมเนี่ยมันเป็นเหตุ สิ่งใดเล่าในโลกนี้จะสามารถทำลายความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของชายได้ คือจริงๆตรงเนี้ย ผู้หญิงเป็นเพียงอุปกรณ์ปัจจัยเท่านั้นเอง แต่เบื้องหลังตรงเนี้ยคือวิบากกรรมนะครับ เราจะเห็น ตัวอย่างในสมัยโบราณก็มีนะครับ เช่น คุณพ่อของ ท่านเซียวหมอหลอสือ จากอินเดียไปเผยแพร่ธรรมะที่ประเทศจีนน่ะ ด้วยวิบากกรรมเนี่ยก็พาไปเจอเมืองเมืองหนึ่งนะ น้องสาวพระราชาเนี่ยพอไปถึงเนี่ยทุกคนสองคนนี้ก็มีสัญญากรรมกัน น้องสาวพระราชาเห็นพ่อของเซียวหมอหลอสือเนี่ยก็ปิ้ง พ่อของเซียวหมอหลอสือเนี่ยก็เป็นนักบวชเป็นนักพจน์เป็นพระไปเผยแพร่ ก็หวังจะเผยแพร่ธรรมะ พอวิบากมาเนี่ย พระราชาก็เลยบอกว่า ท่านอยากจะเผยแพร่เมืองเราท่านก็ต้องสึกมาแต่งงานกับน้องเราเพราะน้องเราเนี่ยลบเล้าให้แต่งงานกับท่านน่ะ แล้วท่านจะได้เผยแพร่ธรรมะได้มาก พ่อของเซียวหมอหลอสือด้วยวิบากกรรม ก็ต้องทำตามอย่างนั้นนะเพราะว่ามันก็จะคล้อยตามไป มันตอนแรกก็วาจาก็ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็สอนไปนะครับ จนเซียวหมอหลอสือเกิดขึ้นมา คุณพ่อก็พากลับไปประเทศอินเดีย เซียวหมอหลอสือนี่เป็นผู้ที่ฉลาดหลักแหลมมากนะครับเบื้องบนก็มา จุติอุบัติที่เนี่ยที่แม่เขาอะ เขาเรียนภาษาสันสกฤตเนี่ยคล่องปือเลยรู้ภาษาสันสกฤตเนี่ย แล้วเขาก็กลับมาเมืองจีนอีกเซียวหมอหลอสือเนี่ยนะคุณพ่อเขาก็กลับไปบวชก็พาคุณแม่กลับไปบวช บรรลุมรรคผลนิพพานไปเนี่ยมันเพราะบางครั้งเนี่ยมันก็มีการมาชดใช้กรรมกันแล้วก็มีเป็นเหตุปัจจัยอย่างเงี้ย ฝ่ายเซียวหมอหลอสือก็มาอยู่ในประเทศจีนก็มาเผยแพร่ ธรรมะในภาษาสันสกฤตเนี่ยก็มาแปลเป็นภาษาจีน หลายๆเมืองก็โอ้ยกย่องแย่งชิงกัน จนเมืองสุดท้ายเนี่ย ก็ ดังมากเลยดัง ส่วนใหญ่การดังเนี่ยมันจะดับอะในภาษาไทยเรามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือดังมากๆมันก็จะมีคนอิจฉาผู้มีอิทธิพลเขาก็อิจฉา เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนาะเขาเห็นเซียวหมอหลอสือเนี่ยแปลภาษาสันสกฤตโอ้ยคนยกย่องมากเลยคัมภีร์มหายานน่ะ มหายานแต่ประเทศไทยเราหินยานนะครับของเราแปลมาจากภาษาบาลีของจีนเนี่ยมันเขาแปลจากภาษาอังกฤษ แล้ววิธีการก็คือวิบากกรรมนี่แหละมันเป็นต้นเหตุ กับเขาเคยสัญญากรรมแต่อดีตชาติกับผู้หญิง12คน ผู้มีอำนาจก็เลย ไปเอาผู้หญิงมา12คนผู้หญิงทั้งโลกไม่ใช่มีแค่12คนนะครับแต่วิบากกรรมมันมีแค่12คนที่เกี่ยวกรรมกันนะ เขาก็ไปเอาผู้หญิง12คนเนี้ย เอามาให้เป็นเมียของเซียวหมอหลอสือเพื่อจะทำลายชื่อเสียง จะทำลายเมืองไทยก็มีเยอะครับ ไม่อยากกล่าวก็เห็นกันอยู่นะครับ มันเป็นวิบากกรรมอะ พอ ท่านเซียวหมอหลอสือก็บอกโอ๊ยไม่เอาหรอกเราเป็นนักบวชแก่แล้วไม่เอาหรอกเราบำเพ็ญมาดีแล้วอะไรเงี้ย แต่ท่านก็มีจิตเมตตา วิบากกรรมก็บอกเพราะผู้หญิง12คนบอกว่าถ้าไม่รับเขาเป็นเมียนะ เขาจะถูกจับไปขายเป็นเข้าเป็นในซ่องโสเภณีเขาลำบากมากซ่องโสเภณีสมัยก่อนนะเขาค้ามนุษย์กันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เข้าใจเนาะ ด้วยความเมตตาของเซียวหมอหลอสือก็เลยต้องรับ12นางมาเป็น เมืองไทยเรามีนาง12แต่ที่เมืองจีนเขามี12นางนะครับมาเป็นเมีย ลูกศิษย์ยังบอกเซียวหมอหลอสือเลยว่าหลวงพ่อ มีเมียตั้ง12คนลูกศิษย์ขอมีคนหนึ่งได้ไหมไม่ได้เป็นพระมีเมียไม่ได้นะครับเป็นพระเนี่ยเพราะเป็นพระเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องถ้ามีเมียแล้วตบะอำนาจวาจาความขลังมันจะหมดไปนะครับเพราะว่าที่ผู้น้อยเอาเรื่อง พลังของสตรีมาเนี่ยเพื่ออะไร ในยุคนี้ เป็นยุคของการปกโปรดสามโลก พลังสตรียิ่งใหญ่ถ้าเราใช้ถูกวิธีเนี่ยโอ้พลังสตรีนี่เยอะตอนนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะออกหน้านะครับลองสังเกตเลยในอาณาจักรธรรมสถานธรรมเนี่ยผู้หญิง 80% ผู้หญิงอ่ะ 80% แต่ มันก็เป็นพลังอ่ะ ฉะนั้นเมื่อ แล้วมีอำนาจด้วยนะถ้าผู้หญิงเข้าใจเนี่ยผู้หญิงทำได้ทุกอย่างตอนเนี้ยอย่างที่ผู้น้อยไป เผยแพร่ขวัญวิญญาณของซือจุนมหาพยทานเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยเขามีจิตเมตตาเร็วมากเลยก็พอๆกับผู้ชายนะแต่ผู้ชายเขาไม่ค่อยแสดงออก ผู้หญิงบอกว่าถ้าทำได้เนี่ยเขารีบทำให้ลูก ผู้หญิงเนี่ยเขาจะรักลูก ทำให้สามีทำให้พ่อแม่ ทำหมดทุกคนโดยเฉพาะคนทางภาคเหนือทางสปป.ลาวอะไรเนี่ยทำหมดเลยส่งรายชื่อคนหนึ่งเป็นร้อยเลยถวาย ให้ ญาติพี่น้องของตัวเองเป็นพุทธะไง เพราะว่า อาจารย์พ่อของเราปูทางไว้แล้วถ้าคนไหนให้อภัยได้เนี่ยตื่น ในที่นี้คำว่าตื่นก็คือเป็นพุทธะถ้าหลับก็เป็นเวไนย การเป็นพุทธะนี่ไม่ใช่ของง่ายด้วยไม่ใช่ของยากในสมัยนี้สมัยก่อนนี่ยากแต่สมัยนี้ง่ายเลย เพียงแต่เราถวายปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเอากิเลสกรรมวิบากออกเนี่ยเพราะว่าพระอาจารย์ให้สร้างสถานธรรมเยอะๆไว้ตรงนี้แต่เป็นปริศนา พอถึงบอกไปคนก็ไม่เชื่อคนก็จะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าอาวุโสนะครับต้องขออภัย แต่จริงๆมันทำได้ ผู้หญิงก็ทำกันทุกคนเพราะผู้หญิงเนี่ย ยุคนี้มันเป็นยุคของผู้หญิงไงพลังผู้หญิงผู้หญิงบอกว่า ฉันรักลูกฉันรักครอบครัวฉันรักสามีพ่อแม่ ถ้ามีอะไรทำให้พ่อแม่ฉันเป็นพุทธะได้ฉันทำ มีใครห้ามผู้หญิงได้ไหมครับไม่ได้ เพราะอะไรเพราะผู้หญิงนี่พลังเขาสูงสังเกตดูนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณผู้หญิงมากๆเลยที่ว่า ช่วยกันเผยแพร่ขวัญวิญญาณมหาอภัยทานแล้วก็ ปลุกทุกคนให้เป็นพุทธะเปลี่ยนเวไนยให้เป็นพุทธะเนี่ยต้องอาศัยพลังผู้หญิงแล้ววันนี้ พลังผู้ชายนี่ส่วนใหญ่เขาจะบวชเรียนมาแล้วเขาจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะแต่พลังผู้หญิงเยอะตอนนี้ถ้าไปที่ไหนนะถ้ามีผู้หญิงบอกว่าทำตรงนี้แล้วดีผู้หญิงนี่เขา เขาไม่สนใจอะไรละขอให้ดีขอให้มีประโยชน์เขาทำหมดนะครับถึงแม้เขาจะลำบากใจใครจะว่าเขาไม่ดีแต่เขาทำแล้วดีเนี่ยเขาทำหมดนี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงนะครับเราสังเกตนะครับเฉียนเหยินของเราหลายหลายพระองค์ก็เป็นผู้หญิง ผู้ชายก็น้อย ยุคนี้ เพราะว่าอะไร ถ้าเราเรียนอิทัปปัจจยตานะครับฝึกเจโตปริยญาณ เราจะรู้ว่าพุทธโพธิสัตว์จากเบื้องบนลงมาในโลกนี้มาเกิดขอเป็นผู้หญิง เพราะผู้หญิงเนี่ย มีพลัง เพราะผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลงกินเหล้าเมายาอะไรกันเพราะผู้หญิงเขายัง มันก็ยังดีเขาก็อธิษฐานลงมาเป็นผู้หญิงกัน ฉะนั้นอย่าดูถูกผู้หญิงนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นกำลังสำคัญเลย ในอาณาจักรธรรมเนี่ยเราไปบอกเขาเลยเขาทำหมดทุกคนผู้หญิงเนี่ยอย่าไปดูถูกว่าเขา ความรู้น้อยหรืออะไรเขาทำทุกคน ขอให้ ช่วยทุกคนได้ผู้หญิงไม่มีปัญหาเลยนะครับครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับที่ร่วมมือร่วมใจเผยแพร่ขวัญวิญญาณมหาอภัยทานและก้าวเดินด้วยอภัยทาน ทำให้ทุกคนได้เป็นพุทธะเพราะอาจารย์พ่อ เป็นมหาโพธิสัตว์ บอกว่าถ้า ตื่นเป็นพุทธะหลับเป็นเวไนยผู้หญิงรู้หรือไม่รู้ผู้หญิงตื่นเป็นพุทธะหมดเลยครับวันนี้ก็ หากพูดใช้เวลาเยอะและหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัย ขอคุณผู้หญิงจงเจริญนะครับช่วยโลกด้วยพลังของสตรีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ